สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สัปดาห์ที่แล้ว ราคาทองคำปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์เลยนะคะ ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งสัปดาห์นี้ถือว่าสูงที่สุดในรอบเกือบ สอง เดือนเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือตอบรับผลการประชุมเฟดนะคะ มีมติ ตึงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ย ถึงแม้ว่ามีการส่งสัญญาณเหมือนกันว่าจะปรับขึ้นนะคะ อีกประมาณหนึ่งครั้งก่อนสิ้นปีนี้นะคะ เฟดมีการปรับลด จี ดี พี ในปีนี้ลงด้วยนะคะ ก็เป็นปัจจัยบวกอันหนึ่ง ปัจจัยบวกอีกอันหนึ่งคือกองทุน เอส พี อาร์ นะคะ เข้ามาซื้อทอง แปดจุดหก ตันในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำปิดขยับขึ้นเล็กน้อยนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา หกสิบสี่ เซนต์แทบไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ จะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นประธานเฟด รองประธานเฟดนะคะ ผู้ว่าการเฟด แล้วก็ประธานเฟดสาขาต่างๆนะคะ ก็จะมีสาขาแคนซัสซิตี้นะคะ สาขาเซนต์หลุยส์นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะคะ ผันผวนตามคำแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดได้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เฟดก็ที่ผ่านมามีผลเหมือนกันนะคะ ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะเปิดเผยมีหลายตัวเหมือนกันอีกนะคะ ก็มี จี ดี พี ไตรมาสสองนะคะ นี้เป็นประมาณการครั้งสุดท้ายแล้วตลาดประเมินว่าน่าจะขยายตัวดีขึ้นนะคะ เป็น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก คาดการณ์ครั้งที่แล้วก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลขอีกเยอะแยะที่ต้องติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายบ้านใหม่ นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ การใช้จ่ายผู้บริโภคนะคะ ก็ มีอีกหลายตัวทีเดียวนะคะ ก็ติดตามกันไป ในแต่ละวันนะคะ ระยะสั้นนะคะ แนวโน้มราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะคะ ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าเกิดระหว่างวันวันนี้อาจจะขึ้นไปเต็มที่อาจจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ แนวต้านจะอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ผ่านขึ้นไปได้ แนวต้านแข็งแกร่ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับระยะสั้นนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครซื้อไว้หาจังหวะขายนะคะ ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ถ้าอยากถือต่อ ส่วนการซื้อรอบใหม่ให้แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะปิดตลาดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้น Market Cap นะคะหลายหลายกลุ่มทีเดียวนะคะทำให้ดัชนีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าช่วงท้ายสัปดาห์วันศุกร์ก็มีแรงเทขายออกมาเยอะเหมือนกันนะคะอาจจะเพราะว่า ก็ตลาดหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนะคะ นักลงทุนต่างประเทศกลับมามียอดขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะหกร้อยยี่สิบสี่ล้านบาทแรงซื้อส่วนใหญ่ในวันศุกร์นี้มาจากพอร์ตโบรกเกอร์นะคะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท นะคะตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ทีเฟกซ์นักลงทุนต่างประเทศยังคงซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะปริมาณก็พอสมควร สี่พันหนึ่งร้อย สัญญานะคะสัญญาเดือน U นะคะปรับตัวลงในการซื้อขายวันศุกร์นะคะแล้วก็มีแรงเทขายออกมาตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดนะคะ หลุดแนวรับระยะสั้นที่ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยห้าสิบสอง จุดด้วยซ้ำนะคะแต่ก็ ปรากฏว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแล้วก็ปิดตลาดเนี่ยประมาณส่งตัวที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบสอง จุดนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะก็ วันศุกร์นะเริ่มมีสัญญาณของเตือนการปรับฐานที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ สามารถยืนเหนือแนวรับ เก้าร้อยสี่สิบ ถึง เก้าร้อยสี่สิบสี่ จุดได้ก็จะเป็นสัญญาณขายนะคะก็คือถ้าเกิดยังมีแรงเทขายยังต่อเนื่องแล้วก็หลุด เก้าร้อยสี่สิบ นะคะก็เกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสลงไปถึง เก้าร้อยสามสิบห้า จุดอันนี้เคยเป็นโรเดิมนะคะส่วนแนวต้าน เก้าร้อยหกสิบ จุดนะคะ ถ้าเกิดขึ้นไปยืนเหนือตรงนี้ได้นะคะก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นสัญญาณซื้อยืนยันทิศทางการฟื้นตัวนะคะ ปัจจัยที่มีผลกับ ตลาดหุ้นนะคะช่วงนี้อาจจะทำ จะมีการทำราคาปิดช่วงสิ้นไตรมาสหรือว่า Windows Day สิ้นเข้ามานะคะอาจจะช่วยพยุง ตลาดได้เหมือนกันอาจจะมีแรงซื้อจากสถาบันเข้ามาส่วนการรายงานผลประกอบการไตรมาสสามของกลุ่มสถาบันการเงินกลุ่มแบงค์นะคะก็ อาจจะมีผลนะคะแล้วก็จะมีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามานะคะ ในส่วนของประเด็นอื่นๆจากต่างประเทศนะคะก็จะเหมือนทองคำก็จะมีการแถลงของ เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านในสัปดาห์นี้นะคะ จี ดี พี ไตรมาสสองก็น่าจะมีผลกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริการวมถึงตลาดหุ้นไทยนะคะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ เค ที บี Future นะคะ ซี เค พี Future เค ที บี Future นะคะราคาหุ้น เค ที บี เนี่ยอ่อนตัวลงในการซื้อขายระหว่างวันนะแต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะราคาหุ้นเนี่ย นะคะก็ ดีตัวนะคะก็ลดช่วงการติดลบในระหว่างวันได้พอสมควรนะคะ วันนี้ถ้าเกิดเราเห็นราคาหุ้น เค ที บี อ่อนตัวลงนะคะแนวรับ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึง สิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะคะน่าสนใจในการเข้าเปิดสาซื้อเก็งกำไรนะคะจุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ส่วน ซี เค พี Future นะคะราคาหุ้นก็ดีดตัวมากทีเดียวนะคะแล้วก็ทำ จุดสูงสุดใหม่ของปีนี้เลยนะคะในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเครื่องมือทางเทคนิค มีสัญญาณนะคะซื้อเกิดขึ้นแล้วนะคะการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ซี เค พี มีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะแต่ว่า ราคาหุ้นดีดตัวขึ้นมาระวังแรงเทขายอาจจะมีสลับออกมานะคะ จะซื้อใจเย็นนิดนึงนะคะรอซื้อที่สามบาทสี่สิบสตางค์แล้วก็สามบาทสามสิบสตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ